เสร็จงานแล้วครับ เสร็จงานแล้ว
มันตรง
เลี้ยวไปเลี้ยวมาเพิ่นว่าไปนี่มัน
อันทางนี้
ส่งงานแล้วครับ ส่งงาน
อย่างเดียวฮอตสี่แยก
ส่งงานบ้าน
บ้านทุ่งใหญ่ อำเภอภูกระดึง นะครับ
ขอบคุณเจ้าภาพกันนะครับ
ตำบลภูกระดึง
ขอบคุณเจ้าภาพ
อ๋อนี่ครับผมผู้สนับสนุนใหญ่นะครับผม
ม่วนครับ
ครับขอบคุณครับ
การแสดงมื้อนี้ค่ะ สนุกสนานมากค่ะ
มวนมวนนี่ดิ
ครับ
ก็ได้การต้อนรับกับพี่น้อง
แต่บ่มีเพิ่นบ่ได้มามวนทางนี้เด้เห็นบ่
บ้านทุ่งใหญ่
บ้านทุ่งใหญ่ครับ
ม่วนม่วนเพิ่นมักม่วนอีหลี
มวนนี่ แต่ลืมข้าวมาว่าไก่เลย
แต่ก่อนมาผานกเข้ากับม่วนคือกันเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้กับม่วน
อันนี้
เกือบเกือบจ้ะ
เกือบเกือบเกือบ
รองเท้า
อืม
เรื่องสูงราคาเนี่ย
โอเคมันเสียนขาหน่อยป่ะ
ติดเตียงเลยป่ะ
เต้นไหลเป็นตาจอยเนาะ เต้นให้ลงมาข้างล่าง เต้นให้ลงเดียวเลย
เข้าใกล้ๆเพิ่นก็ได้จ้ะ
เบิ่งดูเบิ่งดู
เจ้าภาพ
เออ
จ้ะเข้าใกล้ๆเลยจ้ะ จ้า
เจ้าภาพเพิ่นครับ
จ้า
รูปล้อความรูปล้อความเด้อ
เออ
ใครสนใจติดต่อแพ้ผ้า
จ้า
อ่า
กันทั้งกันผู้กระดึงกับผ่านเพื่อนก็ได้เนาะอันบ่จ้ะจ้า
ไอ้
ครับ
เดี๋ยวตาถามก่อน คุณผู้มาอีกไหมเนี่ย โอ้เจ๊ถ่ายรูปอยู่
เอาบ่ได้ตอนบ่าย
อยู่ตัวอีก
เรียบร้อย จะโอ้ของหน่อยเพิ่นสิแกะของหน่อยแล้ว
โอ้ยหาหลัง
เบิ่งของหน่อย
หาหน้าเดี๋ยวเอาของใหญ่ๆกว่านี้เด้อเนี่ยเอาน้อยๆแค่ดีแล้ว
เต็มวะนี่เต็มวะนี่
เต็มเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดเบิ่งเลยเนี่ย
เออเต็ม
ของของเพิ่นหมานจังอะ
ดึงไม่ได้ครับมัด
เลยโอ้ย
มัดไว้กันกันกันนะฮะเทียง
มัดไม่ได้
เขาได้แต่หาม
เขาได้ออกก็ได้
จบจบกด
นี่ที่ เสร็จงานครับเรียบร้อยครับสำหรับงานนี้ขอบคุณเจ้าภาพนะครับขอบคุณเจ้าภาพทางนะครับบ้านทุ่งใหญ่นะครับบ้านทุ่งใหญ่ นะครับอำตำบลภูกระดึงนะครับอำเภอภูกระดึง นะครับ จังหวัดเลยครับจังหวัดเลย ครับนี่กำลังเก็บเตรียมขึ้นรถครับ เดินทางครับ
เดินทางกลับบ้าน
เดินทางกลับตัวเนาะเสร็จงาน เออ
แต่เราไม่ได้ไปสกายวอล์กแล้ว
เอ้ย